ตามหลักการใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ถ้าใครที่มีแบตเตอรี่ต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ คัตเอาท์อะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องจ่ายไฟเข้าตัวเครื่องก่อนนะครับ แต่สวิตช์เปิดปิดอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ให้ปิดสวิตช์ไว้ อันดับที่ 2 ก็คือจ่ายแผงเข้ามานะครับ จ่ายแผงเข้ามา อันดับที่ 3 ก็จ่ายไฟ AC เข้ามานะครับ หรือว่าใครที่ไม่ต้องการใช้ไฟ AC ก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ ทำเป็นไฮบริดออฟกริดไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มีไฟจากแบตเตอรี่มานะครับ จะสังเกตเห็นว่าเครื่องยังไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จ่ายนะครับ เข้าไปที่ 60 โวลต์ จะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์รูปแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมา แล้วถ้าระบบ charger ดีนะครับ สักครู่หนึ่งระบบจะทำการชาร์จลงแบตนะครับ หากแบตเตอรี่อ่อนนะครับ หรือว่ายังไม่ถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ charger จะชาร์จลงแบตเป็นปกตินะครับ ขณะที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์นี่นะครับ ระบบ charger เริ่มทำงานนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ on นะครับ ก็จะมีไฟด้าน AC output นะครับ จ่ายให้โหลด เปิดนะครับ